ไม้ฮวงหัวลี่นะครับปลูกคู่กับทุเรียนได้หรือเปล่าท่านผู้ชมลองดูนะฮะอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน หนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทนะครับสิบไร่สิบล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเราบอกท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าตัวนั้นถ้าปลูกจริงจังมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าปลูกแซมจะได้ไหมนะฮะเรามาดูกันเลยวันนี้ว่าอันนี้ปลูกแซมกับสวนทุเรียนใช่ไหมฮะ
ครับ
อายุกี่ปีครับทุเรียนต้นนี้
ทุเรียนห้าปีครับ
ห้าปีโอ้โหท่านผู้ชมดูนะครับ
ครับ ห้าปี
นี่เลย แล้วสามารถปลูกคู่กับ ไม้ฮวงหัวลี่นี่ปลูกแซมได้ในสวนทุเรียนหลายๆท่านนะครับบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นผลผลิตนี่คือได้เงินหลายล้านบาท ได้เงินหลายล้านบาทนะฮะที่ปลูกทุเรียนเนี่ยแต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นรายได้ระยะยาวที่มันสามารถที่จะปลูกแซมกันเข้าไปได้อันนี้คือแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกผสมผสานปลูกอะไรบ้างครับในสวนนี้
ปลูกปาล์มกันปาล์มกับไม้ต้นไม้เนี่ย
อ๋อปลูกปาล์ม
จ้ะวันนี้
ปาล์มน้ำมันแล้วก็ฝั่งนี้เป็นผลไม้
จ้ะ
ผลไม้มีอะไรบ้างครับจำปาดะ
จำป้ามีเรียน
ทุเรียน
<laughs> มะพร้าว
มะพร้าวตรงนี้กี่ต้นครับ
หกโลในแปลง
หกร้อย
จ้ะ
หกร้อยนี่ปลูกกับปาล์มด้วย
จ้ะ
เมื่อวานเราไปดูเนาะสวนปาล์มมาสวนปาล์มได้ผลนะฮะปลูกในสวนปาล์มขนาดเล็กแบบนี้คือได้ผลเลยเนี่ยครับที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในสวนปาล์มนะครับปลูกไปกี่ต้นครับคุณพิสุทธิ์
สามพันสามพันสองร้อยต้น
สามพันสองร้อยต้น
ทั้งหมดนะ
และปาล์มน้ำมันนี่ตอนนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เยอะไหมครับในสวนนี้
ก็เยอะอยู่ครับขั้นต่ำก็ห้าหกตัน
ห้าหกตันต่อครั้งอันนี้อยู่ในสวนปาล์มเลยนะฮะที่ปลูกมาเนี่ยต้นนี้ถือว่าเป็นต้นใหญ่ในสวนนี้นะครับก็
อ่า โอชัน โอชัน
เออใช้โอชันเลยแกน
เข้าแก่นแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชมนี่สีสวยมากนะครับ
แกน
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นลูกค้าหรือว่าเกษตรกรที่ปลูกยางมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ปลูกยางมาก่อนส่วนมากปลูกยางมาก่อนหมด
ครับแล้วมันเป็นยังไงครับหมายถึงว่าคิดยังไงถึงว่าเปลี่ยนจากยางพารามาเป็นไม้ฮวงหัวลี่ครับ
คือแปลงนี้นะครับเเดิมทีเป็นยางพาราสิบไร่
ครับผม
ทีนี้ผมแนะนำคุณฉลองเนี่ยว่า
ครับ
มียางพาราสิบไร่ไว้แม่ได้ดูแลได้ดูแลแม่เป็นรายได้ในแต่ละเดือน
อ๋อคือกรีดยางตัดยางนะฮะ
เป็นค่าใช้จ่ายกรีดยางให้แม่ได้มีเงินใช้
ครับผม ครับ
แต่ผมก็เลยแนะนำบอกว่าถ้างั้นโค่นยางสักสามไร่
ครับผม
นะขายไม้ยางแล้วก็ปลูกไม้ฮวงหัวลี่
ครับ
ส่วนอีกเจ็ดไร่ก็ให้แม่ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นเหมือนเดิมนะอาจจะลด
คือแบ่งส่วนหนึ่ง
แบ่งส่วน
แบ่งส่วน
แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับ
ลดลงไปหน่อยนึงครับแบ่งพื้นที่เพื่อมาปลูกนี้
ครับ
คุณฉลองก็ทำตามที่ผมแนะนำ
ตามแนะนำเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่น้องสาวก็ทำตาม